เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังครับในเมืองไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอยู่หลากหลายที่นะครับและเมื่อมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากมายทำให้ธุรกิจบ้านพักในบริเวณแถวนั้นก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นตามครับซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้เลยครับว่าบ้านพักเหล่านั้นมันเคยมีประวัติหรือเคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนเพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับบางทีบ้านพักหลังนี้อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพื่อนๆกำลังวางแผนที่จะไปเที่ยวกันอยู่ก็เป็นได้ครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้กันอยากให้เพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณพงษ์ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณพงษ์เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นคุณพงษ์ได้รวมกลุ่มไปเที่ยวกับเพื่อนและรุ่นพี่ครับ รวมๆแล้วในตอนนั้นไปด้วยกันทั้งหมดสี่คน ทั้งหมดได้วางแผนไปเที่ยวกันในตอนช่วงปีใหม่ โดยจุดหมายปลายทางในรอบนี้ก็คือจังหวัดจังหวัดหนึ่งในทางภาคเหนือครับ โดยทั้งหมดตั้งใจกันว่าจะพากันไปเที่ยวสถานที่ชื่อดังที่ถ้าพูดเอ่ยชื่อออกมาเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักอย่างแน่นอน ในวันแรกที่เดินทางไปถึงจังหวัดนี้นั้นก็ยังไม่ได้เข้าพักที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ทุกคนได้ไปแวะที่บ้านรุ่นพี่คนหนึ่งก่อน เพราะว่าบ้านรุ่นพี่คนนี้อยู่ใกล้กับจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น คืนนั้นทุกคนก็นอนค้างกันที่บ้านรุ่นพี่ครับเช้าวันต่อมาก็พากันไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตามที่ได้ตั้งใจไว้ หลังจากนั้นจึงเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ซึ่งทางรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าถิ่นก็ได้ติดต่อหาที่พักที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ให้นะครับ รุ่นพี่ได้บอกกับทุกคนว่าตัวเขาเองได้ทำการจองที่พักไว้ให้แล้วขอให้ทุกคนสบายใจได้ว่าคืนนี้มีที่พักอย่างแน่นอน ทุกคนเดินทางไปถึงในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นครับตอนไปถึงรุ่นพี่ก็ได้จอดรถและก็เข้าไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ หายเข้าไปสักพักหนึ่งครับแล้วก็เดินกลับออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม รุ่นพี่ได้บอกกับทุกคนว่าวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าบ้านที่ได้พักกันในคืนนี้เป็นบ้านที่ราคาถูกมากๆเลยครับ ราคาค่าเช่าแค่เพียงคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ มีห้องนอนเพียงพอสำหรับทุกคน แต่บ้านหลังนี้มันก็มีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือตัวบ้านเองต้องขับเข้าไปในซอยลึกสักนิดหนึ่ง หลังจากที่เช็คอินและจ่ายค่าที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วพนักงานก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์นำเข้าไป ทุกคนขับรถตามมาได้สักพักก็มาถึงตัวบ้านครับ พอไปถึงกลับกลายเป็นว่าพนักงานคนนั้นยื่นกุญแจบ้านให้ไม่ได้บอกหรือว่าแนะนำอะไรเลย ยื่นกุญแจให้เสร็จก็ขี่รถกลับออกไปทันทีแต่ในตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไรครับเพราะว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นกับที่พักในคืนนี้ คุณพงษ์เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับ มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ถ้ายืนอยู่ตรงหน้าบ้านก็จะมองเห็นว่ามีประตูรั้วทางเข้าบ้านสามประตูด้วยกันครับ ประตูทางด้านซ้ายและด้านขวาเป็นโรงจอดรถ สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ ส่วนประตูตรงกลางนั้นจะตรงกับตัวบ้านพอดีครับ ประตูทางเข้าด้านซ้ายเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็จะพบกับศาลพระภูมิตั้งอยู่ ส่วนประตูทางด้านขวาที่ในโรงจอดรถเองก็มีรถสามล้อเก่าๆคันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้ ตอนที่ไปถึงนั้นทุกคนก็ได้ทำการถอยรถเข้าไปจอดไว้ในตัวบ้านนะครับ ช่วยกันขนข้าวขนของเข้าไปที่ด้านใน แฟนของคุณพงษ์เมื่อเห็นสามล้อที่จอดอยู่ในโรงรถ เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่าสามล้อคันนี้เหมาะกับการถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกอย่างมาก เธอก็เลยหันหน้ามาบอกกับคุณพงษ์ครับ ว่าเธออยากจะเข้าไปถ่ายรูปกับรถคันนี้สักหน่อย พูดจบเธอก็เดินตรงเข้าไป แต่เดินยังไม่ถึงตัวรถเลยครับ แฟนเองก็หยุดชะงัก แล้วก็เดินกลับออกมาทันที พูดกับคุณพงษ์เพียงสั้นๆว่า ไม่เอาละ ไม่ถ่ายดีกว่า หลังจากนั้นเธอก็เดินเข้าบ้านไปครับ คุณพงษ์เองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ช่วยทุกคนขนของเข้าไปในบ้าน ตอนที่เดินเข้าไปทำให้คุณพงษ์ได้เห็นว่า ในบ้านเองก็มีขนาดใหญ่โตไม่แตกต่างจากที่เห็นภายนอกเลยครับ ที่ชั้นล่างมีห้องนอนสองห้อง ทั้งสองห้องนี้มีประตูที่สามารถเปิดเชื่อมต่อถึงกันได้ ที่กลางบ้านมีโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ สามารถนั่งทานข้าวได้หลายๆคนพร้อมกัน ที่อยู่ใกล้กับโต๊ะตัวนี้ก็คือกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่บนกำแพงครับ ความรู้สึกมันก็ทำให้บ้านดูกว้าง แต่ดูไปดูมามันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกัน เดินเลยถัดเข้าไปอีกหน่อยก่อนขึ้นบันไดชั้นสอง ก็จะพบกับเคาน์เตอร์บาร์ที่ถูกบิวขึ้นมาครับ โดยที่มีหิ้งพระติดอยู่ด้านบน เมื่อเดินขึ้นไปที่ชั้นสองก็จะพบกับห้องนอนอีกสองห้องครับ ซึ่งระหว่างสองห้องนอนนั้นก็จะมีช่องทางเดินเล็กๆ เป็นบันไดที่สามารถปีนขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาได้ แต่ในบ้านหลังนี้มันก็มีบางสิ่งที่มันดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ คุณพงษ์บอกว่าในบ้านเองมันจะมีสิ่งของบางอย่างที่ดูไม่เข้าพวกกันอยู่ เช่นข้าวของเครื่องใช้ที่ตามปกติแล้วทางรีสอร์ทจะไม่มีให้ บ้านหลังนี้ก็จะมีสิ่งของเหล่านั้นวางไว้อยู่หลายๆจุดด้วยกัน เช่นพวกครีมทาผิว ยารักษาโรค เครื่องสำอาง หมอน ผ้าห่ม หรือแม้แต่ผ้าเช็ดตัวที่ไม่ใช่ของที่พัก ของแปลกๆเหล่านี้จะถูกวางไว้ตามจุดต่างๆของบ้านเต็มไปหมดเลยครับ หลังจากที่ทุกคนพากันสำรวจจนทั่วบ้านแล้ว ก็พากันแยกย้ายจับจองห้องนอนกัน รุ่นพี่สี่คนก็ได้จับจองห้องนอนที่ชั้นล่างสองห้องครับ ก็เลยทำให้คุณพงษ์กับแฟนและรุ่นพี่อีกสองคนต้องขึ้นมานอนที่ชั้นบน ถ้าถามความรู้สึกในตอนนั้นคุณพงษ์เองไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองกับแฟนนอนที่ไหนก็ได้อยู่แล้ว ก็เก็บของรวมถึงสัมภาระต่างๆในห้องครับ แล้วก็พากันเดินลงมาที่ชั้นล่างเพื่อเตรียมตัวที่จะปาร์ตี้กัน แต่ในจังหวะนั้นเองอยู่ดีๆก็มีคุณลุงคนหนึ่งมายืนเรียกอยู่ที่หน้าบ้านครับ ทุกคนก็เลยพากันเดินออกไป คุณลุงคนนั้นแนะนำตัวว่าแกเป็นเจ้าของบ้านหลังที่อยู่ติดกันครับแกอยากจะมาทักทายสักหน่อย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกประหลาดใจก็เพราะว่า ในมือของแกตอนนี้ถือธูปมาด้วยครับ แกได้บอกกับคุณพงษ์และคนอื่นๆนะครับบอกว่ามาเที่ยวพักผ่อนมาพักกันต่างที่ต่างถิ่นก็อยากให้ไหว้พระไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันไว้จะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย ในตอนนั้นด้วยความที่คุณพงษ์อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับคุณพงษ์ก็เลยอาสาที่จะรับธูปมาจากคุณลุงแล้วก็ทำการไหว้ศาลพระภูมิเพื่อความสบายใจของทุกคน หลังจากนั้นก็พากันขับรถออกไปซื้อของกินรวมถึงเครื่องดื่มเพื่อมาสังสรรค์กันในคืนนี้ครับ คืนนั้นก็ได้มีการดื่มกินตามประสาคนมาเที่ยวกันนะครับแต่คุณพงษ์บอกว่าหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปบรรยากาศในบ้านมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ บ้านหลังนี้มันมีบรรยากาศแปลกๆที่มันอธิบายไม่ถูก ตัวบ้านเองมีความอึดอัดมองไปทางไหนก็รู้สึกไม่โปร่งไม่สบายใจเมื่อบรรยากาศเป็นแบบนั้นทำให้การปาร์ตี้ใช้เวลากันอยู่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ จนถึงช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มก็พากันแยกย้ายกันเข้านอนแต่ก็ยังมีรุ่นพี่บางคนที่ยังนั่งจับกลุ่มนั่งดื่มสังสรรค์กันต่อ คุณพงษ์กับแฟนก็ขึ้นไปนอนครับนอนได้สักพักในจังหวะที่เขาเดินออกมาเข้าห้องน้ำนั้นเขาก็ได้พบกับรุ่นพี่ที่นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง รุ่นพี่คนนี้กำลังขนข้าวขนของออกจากห้องครับ ซึ่งพี่เขาก็ได้บอกกับคุณพงษ์นะครับว่าตัวเขาเองจะย้ายลงไปนอนที่ข้างล่างเพราะว่าตั้งใจจะไปร่วมวงกับคนที่เหลือแต่หลังจากนั้นรุ่นพี่กลุ่มนี้ก็นั่งดื่มกันต่อได้ไม่นานนะครับ ถึงเวลาประมาณห้าทุ่มเสียงก็เงียบไปคิดว่าน่าจะเข้านอนกันหมด คืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณพงษ์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมง ตอนที่เดินลงมาข้างล่างตัวเขาเองก็ต้องรู้สึกแปลกใจครับเพราะในตอนนั้นรุ่นพี่ทุกคนเนี่ยอาบน้ำแล้วก็เก็บของขึ้นรถกันเสร็จหมดแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะออกจากบ้าน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเพราะว่าตามปกติแล้วคนที่มาเที่ยวพักผ่อนบ้านแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะตื่นสายครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในบ้านให้นานที่สุดรุ่นพี่เนี่ยได้ไล่ให้คุณพงษ์ไปอาบน้ำครับบอกว่ารีบออกจากบ้านหลังนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวมีแผนจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ในใจก็รู้สึกงงๆแปลกๆอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็พากันเดินออกมาเตรียมตัวไปขึ้นรถซึ่งในตอนนั้นเองคุณลุงข้างบ้านก็เดินมาหาอีกแล้วครับตอนมาถึงคุณลุงก็พูดขึ้นมาทันทีนะครับบอกว่าทุกคนเก่งนะเนี่ยอยู่กันได้ถึงเช้าเลย ส่วนใหญ่ที่มาพักกันก็จะพากันออกไปตอนกลางดึกตีสามตีสี่ก็เคยมี ทิ้งข้าวของกันทิ้งไว้ไม่กลับมาเก็บอีกเลย เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนก็เลยรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากครับ ก็เลยพยายามถามกับคุณลุง บอกให้คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อย ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรกันแน่ คุณลุงเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้เจ้าของคนเดิมเป็นคนที่เล่นของครับ ตอนที่เขาย้ายออกไปก็ดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ในบ้าน ทำให้หลังจากนั้น พอบ้านเปลี่ยนมาเป็นแบบให้เช่ารายวัน ทำให้คนที่มาพักส่วนใหญ่ก็จะพบเจอกับเรื่องแปลกๆจนอยู่กันไม่ได้ หลังจากที่พูดคุยอะไรกันเสร็จทั้งหมด ทุกคนก็พากันขับรถออกมาจากบ้านครับ พอรถขับมาถึงถนนใหญ่ แฟนของคุณพงษ์ก็พูดออกมาทันทีว่า ตัวของเธอเองเจอตั้งแต่ตอนที่มาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วครับ เธอเล่าให้ฟังว่า ในจังหวะที่เธอกำลังจะเดินเข้าไปถ่ายรูปกับรถสามล้อ อยู่ดีๆ เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างครับ มากระซิบที่ข้างหู เสียงนั้นพูดว่า อย่ามายุ่งกับของของกู ทำให้เธอตกใจครับ รีบเดินหันหลังกลับมาทันที ซึ่งเธอก็ตัดสินใจไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ เพราะกลัวว่าทุกคนจะกลัว รุ่นพี่ที่นอนอยู่ที่ชั้นสองด้วยกันก็พูดเสริมขึ้นมา ว่าตอนที่เขานอนอยู่ในห้องที่ชั้นสองนั้น ตัวเขาเองได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นตลอดเวลาครับ และมีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนเดินไปเดินมาอยู่ที่ทางเดินหน้าห้องตลอด เขาก็เลยตัดสินใจย้ายลงมานอนที่ชั้นล่างแทน แต่ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้น คือรุ่นพี่อีกคนบอกว่า ในตอนที่ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนหมดแล้ว ก็มีบางคนที่นั่งดื่มกันต่อนะครับ ในจังหวะที่รุ่นพี่คนนี้หันมองไปทางกระจก ตัวเขาเองได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านไปที่ด้านหลังอยู่ที่นอกตัวบ้านครับ และเหมือนว่าตัวเขาจะไม่ได้เห็นเพียงคนเดียวด้วย ทุกคนในวงมองหน้ากัน และตัดสินใจพากันเข้านอนทันที ซึ่งในคืนนั้นระหว่างที่นอนอยู่ก็จะรู้สึกได้เลยครับ ว่าในบ้านมีคนเดินไปเดินมาอยู่ตลอดเวลา และในบางจังหวะก็จะเห็นเงาสีดำมากมาย เดินวนอยู่รอบบ้านจนถึงเช้า เหตุการณ์นั้นทำให้หลายๆคนไม่ได้นอนเลยครับ ลุกขึ้นมาอาบน้ำและเก็บข้าวของกันตั้งแต่เช้าตรู่ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ทริปนั้นกลายเป็นทริปในความทรงจำเลยครับ ที่คุณพงษ์กับรุ่นพี่หลายๆคนต้องจดจำไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองนั้นผมมีความคิดเห็นว่า ผมว่าเรื่องราวในเรื่องนี้ก็คงตรงกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวกันก็คงสัมผัสกับเรื่องอะไรแบบนี้ได้ หลายๆคนก็คงไม่เจอกันแบบที่มีผีออกมาเป็นตัวเป็นตนออกมาให้เห็นกันจะๆแจ้งๆ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นแบบในเรื่องนี้นะครับ ที่พอจะสัมผัสได้ถึงอะไรอึมครึมที่มันอยู่ในบ้าน ความรู้สึกที่ไม่ดี การไม่สบายเนื้อสบายตัว ผมว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงเคยรู้สึกแบบนี้กันใช่ไหมครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ